สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพระพยอมติงผู้กำกับดังอย่าดึง2 พ.ศ.ไปเล่นหนังชี้ไม่เหมาะเตือนระวังหายนะในอดีตมีคนเจอมาแล้วแนะหานักแสดงมาเล่นแทนหรือเล่นแค่ฉาก2ฉากวันที่ 5 กันยายน 64 พระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วตำบลบางเลนอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีกล่าวถึงกระแสที่พระมหาสมปองและพระมหาไพวันไลฟ์สดสนทนาธรรมผ่านโลกโซเชียลจนกลายเป็นที่ฮือฮาจากปรากฏการณ์ดังกล่าวซึ่งมีผู้ชมระต่อมาเกิดกระแสท้วงติงในการไลฟ์สดบางช่วงบางตอนว่ามีความไม่เหมาะสมเนื่องจากพระมหาไพวันและพระมหาสมปองเทศไปหัวเราะไปไม่สำรวมนั้นพระพยอมกล่าวว่าเป็นธรรมดาที่จะมีเสียงท้วงติงกลับมาโดยเฉพาะเรื่องราวนี้ผ่านทางโจทย์ไปถึงพระผู้ใหญ่เมื่อพระผู้ใหญ่ได้ฟังเพียงเฉพาะส่วนโจทย์ไปเล่าให้ท่านฟังท่านก็รับรู้ข้อมูลเท่านั้นจึงบอกว่าไม่เหมาะสมแต่อาตมามองเห็นต่างจึงนำเรื่องนี้มาชั่งน้ำหนักดูพบว่ามีสองส่วนคือพระมหาทั้งสองรูปนี้จะอยู่ในช่วงเพลียงพล้ำคือเทศสอนธรรมะด้วยความสนุกร่าเริงมากเกินไปแต่ก็ไม่ได้ถึงกับตักเตือนสั่งสอนหรือแนะนำไม่ได้เพราะพระทั้งสองรูปนี้ไม่ใช่พระหัวดื้อยังสามารถปรับตัวให้เหมาะสมกับสมณะได้ไม่ยากการเทศด้วยความรื่นเริงบันเทิงใจกับสนุกสนานนั้นระดับมันใกล้เคียงกันแต่ก็ไม่จำเป็นต้องขำมากก็ได้แต่จะเทศธรรมะโดยไม่สอดแทรกความรื่นเริงใจเสียทีเดียวก็ทำให้คนฟังง่วงนอนหรือเบื่อหน่ายได้การสอดแทรกความสนุกในการเทศจึงต้องมีแต่ให้เหมาะสมพระพยอมกล่าวอีกว่าในกระแสไลฟ์สดที่มีผู้กำกับหนังถึงกับขนาดอยากนิมนต์พระทั้งสองรูปไปเล่นหนังนั้นอาตมาว่าไม่เหมาะสมเลยเถิดถ้าคุณจะทำกับพระอย่างนั้นอาตมาว่าไปหานักแสดงมาสวมบทบาทแทนน่าจะเหมาะสมกว่าอาตมาขอเตือนนายทุนเหล่านี้ว่าที่ผ่านมาเคยมีผู้กำกับหนังในอดีตมานิมนต์พระจริงๆไปเล่นหนังหลังจากนั้นมาผู้กำกับคนนี้ก็ประสบความหายนะมาโดยตลอดทำกิจการแย่ทำมาหากินไม่ขึ้นและเกิดอุบัติเหตุตามมาอีกสู้จ้างตัวแทนแสดงแทนจะเหมาะกว่าที่จะนำพระจริงๆไปแสดงมากกว่าแต่การแสดงนั้นเป็นการให้ความรู้บทสอนใจโดยตรงแค่ฉากสองฉากอาตมาว่าคงพอทำได้เหมือนในอดีตที่อาตมาเคยไปเข้าฉากในหนังเรื่องวันลีมาแล้วเช่นกันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ